สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันในวันปีใหม่นะคะ ก็คือ Happy New Year 2025 นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาดูนะคะ 10 อันดับนะคะของขวัญนะคะที่ยอดฮิตในวันปีใหม่นะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าของขวัญอันไหนบ้างนะคะ ที่เพื่อนๆเคยเจอนะคะ มาค่ะเรามาดูอันดับที่ 1 เลยนะคะ ก็คือคุกกี้กล่องแดงค่ะทุกคน คุกกี้กล่องแดงนี่คือมีทุกปีเลยนะคะ คือจะบอกว่าเป็นคุกกี้กล่องแดงที่แบบว่ายอดฮิตมากๆ เพราะว่าสมัยเด็กอะเราเคยจับได้คุกกี้กล่องแดงนะคะ แต่ว่ามันก็อร่อยดีนะทุกคน แต่แค่มันแบบว่าซ้ำแทบจะทุกปีเลยเนาะทุกคน บางคนก็อาจจะไม่อยากได้ บางคนก็อยากได้นะ ก็อันนี้ก็เป็นแบบสิ่งที่ยอดฮิตเลยนะคะ ต่อมานะคะ อันดับที่2นะคะ ที่เป็นของขวัญยอดฮิตในวันปีใหม่ก็คือขนมยูโรค่ะทุกคน หรือว่าช็อกโกพายนะคะ ที่แบบว่าเป็นขนมกล่องๆอะทุกคน ถ้าใครแบบว่าไม่แบบนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ คือจะบอกว่าแบบยอดฮิตมากทุกคน เพราะว่าคือเขาจะเอามาห่อไง เป็นขนมกล่องๆอะไรเงี้ย แต่ก็อร่อยดีนะทุกคน อร่อยดีนะ ต่อไปเลยค่ะ อันดับที่3ก็คือน้ำดื่มค่ะทุกคน หรือว่าน้ำดื่มแฟน เอ้ย อะไรนะ แซนต้า น้ำดื่มแซนต้า น้ำดื่มแฟนต้า แซนต้าเลยนะ น้ำดื่มแฟนต้านะคะ ที่มันแบบว่าน้ำส้ม น้ำเขียว น้ำเป๊ปซี่อะไรเงี้ย แต่ก็เขาจะมาผูกโบไว้นะคะ ทุกคน อะไรเงี้ย ก็ได้บ่อยเหมือนกันนะทุกคน ถึงมันอาจจะไม่ค่อยแบบว่าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะ เพราะว่าแค่ติดโบตรงขวดน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็สุ่มว่าใครจะจับได้หรือไม่ได้นะ ก็ถือว่าแบบไม่ค่อยเซอร์ไพรส์มาก แต่ว่ามันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เอาไว้ฉลองในวันปีใหม่ไงทุกคน อันดับที่4นะคะ อันนี้คือ signature เลยนะคะ ก็คือผ้าขนหนูค่ะทุกคน ผ้าขนหนูนี่คือจะบอกว่ายอดฮิตมากๆในวันปีใหม่ เพราะว่าทุกคนอาจจะต้องเอาผ้าขนหนูมาห่อนะคะ ต้องมีใครสักคนหนึ่งในโรงเรียนนะคะ ทุกคน หรือว่าที่ทำงานนะ ต้องมีใครสักคนที่จับได้ผ้าขนหนูนะคะ แต่เราไม่เคยจับได้นะทุกคน แต่ว่าเพื่อนเราเคยจับผ้าขนหนูได้นะคะ ก็แบบผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหน้าอะไรเงี้ย ก็มีเยอะแยะไปหมดนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ต่อไปนะคะ อันดับที่5ค่ะ ก็คือช็อกโกแลตค่ะ จะบอกว่าเป็นช็อกโกแลตที่คือทุกคนจะต้องเคยเจอในวันปีใหม่อะทุกคนที่เป็นของขวัญรูปหัวใจอะไรอย่างนี้นะ คือติดโบไว้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาทำมาเป็นของขวัญไงทุกคน อันนี้อยากได้มาก เพราะว่าชอบกินช็อกโกแลตมากนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ อันดับที่6ค่ะทุกคนก็คือชุดแก้วกาแฟหรือว่าถ้วยชามนะคะ อันนี้จะบอกว่าเป็น signature ของวันปีใหม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกคนอาจจะต้องเคยจับมันได้นะคะ แบบจับฉลากได้นะ แล้วก็เคยมีคนเอามาห่อเหมือนกันนะคะ ทุกคน ใครเคยเอามาห่อสารภาพมาซะดีๆ ต่อไปนะคะ อันดับที่7นะคะ ก็คือนาฬิกาแขวนผนังค่ะทุกคน หรือว่านาฬิกาข้อมือนะคะ ทุกคน คืออันเนี้ยก็จะบอกว่าเป็นแบบสิ่งที่มีค่าเหมือนกันนะ แบบบางทีงบแบบเยอะๆไงก็นาฬิกามาเลยนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันแบบอยากได้เหมือนกันนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ มาค่ะเรามาถึงอันดับที่ 8 แล้วนะคะ ก็คือตุ๊กตาค่ะทุกคน ตุ๊กตาเนี่ยเป็นแบบโอ้โหสิ่งยอดฮิตในวันปีใหม่แบบสุดๆนะคะ เพราะว่าจะต้องมีตุ๊กตาอยู่ในกล่องหรือว่าตุ๊กตาที่แบบว่าอยู่ตรงแบบข้างหน้าอะไรเงี้ยต้องมีให้จับฉลากสักตัวหนึ่งนะทุกคน ก็คือเราจับได้บ่อยมากตุ๊กตาเนี่ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเพราะมันน่ารักอะเนาะ มาค่ะเรามาถึงอันดับที่ 9 แล้วนะคะ ก็คือเงินค่ะทุกคน เงินคือแบบจะบอกว่า คือเงินเนี่ยคือแบบทุกคนจะต้องมีนะคะ แบบเงินใส่ซองเป็นเงินรางวัลอะไรเงี้ย100 500อะไรเงี้ยหรือ50 บาท 20 บาทอะจะต้องมีคนที่จับฉลากได้นะคะ ซึ่งเราเคยจับฉลากได้เหมือนกันนะของโรงเรียนเก่านะทุกคนดีมากๆเลยทุกคนเอาเงินไปซื้อของได้ด้วยนะ ต่อมานะคะ อันดับที่ 10 นะคะ ท้ายสุดแล้วนะก็คือสังฆทานค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอหรือเปล่าแต่ว่าเราเคยเจอทุกคนคือมันแปลกมากแล้วก็พีคมากนะทุกคน ก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่อยากได้เลยนะคะเพราะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรถวายวัดหรอก็ไม่ใช่ไหมก็ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ Happy New Year นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะคะทุกคน ทุกคนอยากจับฉลากของขวัญอันไหนได้ก็ลองเม้นบอกกันดูนะคะเพื่อนๆ